คณะของเราเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย มีการรับน้องยังไงคะ
น้องชื่ออะไรฮะ น้องชื่ออะไรฮะ
ฮะ
น้องชื่อโคเอน้องชื่อโคเอชอบ
<laughs> เป็นไรอะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เออ
การรับน้องสนุกม
เออ
ม
เออ
าก
าก
ต้องบอกเลยว่าการรับน้องคณะการสื่อสารมวลชนของเราสร้างสรรค์และ
จริง
create มาก
ถูกฉันให้ที่หนึ่งอ่ะ
ที่
จริง
ที่หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็จะแบบ
แต่มันสนุกแบบสนุกสนุก
ใช่
สนุกแบบ
จริงๆ
ในรุ่นเราอ่ะ
ในรุ่นเรา
เออ
ณรุ่น57อ่ะสนุกมากจริงๆ
ใช่ใช่ เออ
แล้วก็ไม่ได้เป็นความคิดตัวเองด้วยเพราะเพื่อนหลายๆคณะก็จะมาพูดด้วยว่าเฮ้ยอยากมาจอยกับ
เออเออเออ
ใช่
แมสคอมอยาก
เออ
ใช่
มารับน้องกับแมสคอมมัน่ดูแบบหลุดโลกมันดูไม่เหมือนใครมันดู
ใช อืมอืมอืม
อืม
ไม่ใช่คน
ใช่ <laughs> แม่เราเป็นคน
เป็นผี เป็นผีมึงผีบ้า
เพราะอะไรเพราะว่าแต่ละวันการรับน้องของเราจะมีธีม
ใช่
ถูก
ที่พี่จัดแจงมาอย่างดีมีการนัดแนะต้องแต่งตัวธีม
เออ
อืม
นี้และไม่ใช่แค่น้องในการแต่งตัวค่ะ
เออ พี
พี่ก็แต่ง
่
พี่ทุกคนแต่งธีมเดียวกันรักษาคอนเซปต์รักษามาตรฐาน
อืม
รุ่นเราอ่ะเป็นรุ่นที่รับน้อง10 วันปีสุดท้ายที่มีการรับน้อง10 วัน
ใช่ใช่
10 วันในที่นี้คือ10
ใช่
วันติด และคิดดูว่าแต่งตัว10 วัน นี่อยู่หอในแล้ว
เป็นการรับน้องที่
อืม
ต้อง
เมดอ่ะเป็นคณะทันตะใช่ไหม
เออเออ
แต่งตัวเนาะ
เมดอิจฉามาก
เออ
นี่มีเมดเป็นทันตะกับเกษตรอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบไม่คณะเราโคตร joy อ่ะเพราะว่าของเขาก็เป็นสายวิทย์อ่ะเออเขาก็จะ
เออ นิดนึงเออ
ก็คง
รู้สึกว่าอุ้ย joy จังเลยอะไร
รุ่นเราอ่ะคือรุ่น57
อืม
ซึ่งรุ่น57เนี่ยจะถูกรับน้องจากที่56 อีกทีหนึ่งซึ่งพี่56เนี่ยจะรับเรา10วัน
56 ใช่
อืม
แล้วหลังจาก10วันล่ะเกิดอะไรขึ้นพอ10วันปุ๊บพี่รับเราเป็นน้องใช่ไหม
พี่ปีสอง
รุ่นพี่ 55รุ่นพี่ปี 3ก็จะมารับเราอีกที
อืม อืม
พอปี3รับเราเสร็จปุ๊บปี4ก็จะมารับเราอีกทีมันเลยกลายเป็นว่า57 56 55 54อ่ะสนิทกันมากเพราะว่าที่พี่เขาลงมารับเรากับมือ
อืม ใช่ใช่
อืม
ซึ่งมันแบบ ตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากนะที่รุ่นเราเป็นรุ่นสุดท้ายที่ถูกรับน้อง10วัน
อืมอืม
เพราะหลังจากรุ่นเราอะมันไม่มีแล้วทุกคนมันถูกลดทอนถูกอะไรไปด้วยหลายๆอย่างแต่คือ
ใช่ใช่ใช่อืม
อืม
รุ่นเราเป็นรุ่นสุดท้ายที่ถูกแบบรับน้องแบบจัดเต็มอะ
เต็มมาก
ซึ่งต้องขอบคุณมากๆที่เป็นรุ่นเราที่เป็นรุ่นสุดท้ายเพราะว่าเราได้รับสิ่งดีๆจากทั้งพี่56
ใช่
55 54เยอะมาก
แล้วมีปีแก่ด้วย
ใช่มีพี่ปีแก่มีพี่10ปีคือลงมาทุกคนแบบ
อืม
energy อยากรับน้องมันมีกันเยอะมากแล้วพี่ๆแบบ พี่ๆคือเขาอยากที่จะรับเราเป็นน้องจริงๆเขาเห็นเราเป็นน้องจริงๆเป็น family จริงๆอ่ะคือซึ่งตอนนั้นอ่ะพวกเราสนิทกันมากถึงขั้นแบบว่ามีกลุ่ม
อืม
Facebook ของ
อืม
57 56หรือว่า57 56 55หรือว่าแบบ 4ชั้นปีอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนิทกันถึงขนาดนั้นอ่ะทุกคนเนี่ยคืออิทธิพลของการรับน้องคณะเรามันสนุก
อืม
จริง
จริงๆนะ
ทุกวันนี้ยังไปเที่ยวกับพี่55อยู่เลย
เออ
ใช่
เออนี่สนิทกับแบบรู้จัก56สนิท55แบบคุยกับพี่54ได้แบบรวมถึงพี่ปีแก่อะไรเงี้ยมันเป็นความที่แบบ
อืม
เออมันคือความ mass comm แบบจริง
ใช่ใช่
Mass Com Family ค่ะ
ๆจริง
ใช่คำนี้จริง
ทุกวันนี้มาทำงานฉันก็ยังต้องทำงานกับรุ่นพี่ Mass Com
ๆใช่
ที่ได้ทำงานเพราะว่ารุ่นพี่ mass comm
ใช่ไหมเออ
เออ
เออ
เราไปแบบเราไปไหนไปวงการไหนเราก็จะเจอพี่แมทคอมอยู่ทุกคนซึ่งไอ
อืม
อืม
ความที่เราเคยรับน้องด้วยกันมานี่แหละมันก็เป็นเหมือนสายใยสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแม่งเชื่อมกันโดยที่เราแบบไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายอ่ะ
อืม อืม
แล้วดีลงานง่ายมาก
โอ้ ใช่
จริง
ความที่เราแบบสนิทใจกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริง
ค่ะ
อืมเราว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกมากคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็แบบอยากรับน้องอีกนะเพราะรู้สึกว่าสนุกมาก
อืม
จริงนี่ยังจำภาพหยาดพี่รุนกับพี่คำถามอ่ะพี่หยาด
เออ
นี่ยังจำว่าแบบพี่หยาดกับพี่คำถามมารับอ่ะ
เออ
ที่ชีขี่
เออ
ที่ปีสี่
รถเครื่อง
ใช
ใช่ไหม่ ปีไหนวะที่ขี่มอไซค์ขึ้นดอยมากันเป็น 10 อ่ะแล้วบีบแตรกันแบบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใช่
ปีสี่
ตาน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 ขึ้นมา
เออตอนที่พี่หยาดกับพี่คำถามมารับอ่ะ
เออ
อืม
โอ้โหขำแบบ
เออ เออใช่
ไม่มีเหตุผลนะขำแบบ
ปีสี่ปีสี่หรือปีบัณฑิตวะ
บัณฑิต
เออปีบัณ
เข้ามาในปีแก่รวมกัน
อืม
อ๋อเออ
เออ
บัณฑิตกับปีแก่จะมาพร้อมกัน
เออ
เออ
ใช่
คือเล่างี้ทุกคนคือในแต่ละชั้นปีเขาจะมาเปิดตัวมา grand opening กับน้องปีหนึ่งคนละวันกัน
อืม
แต่ละปีก็คือ
อืม
แต่ละปีเล่นใหญ่มากแบบเล่นใหญ่มากโอ้โหแล้วแต่ละปีมันจะมีตัวเด็ดตัวจี๊ดเอ
ไม่ยอมกัน เออ
อืม
อ
ตรุษจีนของ55ก็เลิศ
เลิศอันเนี้ยฉันชอบฉันโหวต
จริง
อืมที่เป็นแต่งตัวจีนอ่ะ
ทุกคนแต่งตัวใหญ่มาก ชั้นปีเขาก็จะแบบจัดเต็มเพื่อมาหาน้องปีหนึ่งอะไรเงี้ยคือ
อืม
จริง
ตอนนั้นอะเรารู้สึกว่า คนเป็นปีหนึ่งอะมันดูตัวเล็กจังเลยวะเพราะว่าพี่ๆแม่งอุ้มโอ๋อะ
อืม
อืม
คือแบบทุกคนอยากที่จะมาดูแลเราอยากที่จะมาแบบจอยเราอยากที่จะมาแบบทำความรู้จักเราอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันมีสมุดดำ
จริง
อืมใช
ที่เรา
อืมเล่ม่เท่านี้
คณะเรามีสมุดดำ
เออที่น้องปีหนึ่งจะต้องห้อยทุกคนเพื่อที่ว่าจะเอา
หนามาก อืม
หนาเท่านี้
ไว้เป็นเครื่องมือสื่อสารในการที่เราเนี่ยจะเข้าไปคุยกับรุ่นพี่
ใช่อยาก
อืม
เป็นเหมือน
รู้จักใครต้องเอาเข้าไปให้พี่คนนั้นเขียน
เออแบบพี่ชื่อนี้นะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมันก็จะมีแบบ
ชื่ออันนี้ อยาก เป็นการไปคุยกันคนต่อคน
ใช่ใช่เป็นความนั่งจับเข่าคุยกันแล้วก็เอาสมุดให้พี่
อืม
แล้วเขาก็จะเขียน
แล้วเขาก็จะเขียนว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
พี่ชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
น่ารักสมุดดำยังมีอยู่เลย
น่ารักเป็นความทรงจำที่ดีแบบดีมากๆอืม
จริง
และอีกอย่างหนึ่งคือเพลงประจำรุ่น
จริง
ที่จะต้อง create ห้ามซ้ำกัน
ถูกและรุ่นของเรานั้นก็คือ
อืม 57
57
มี
มีถั่ว
มีถั่ว
ถั่ว
ไหม
ไหมตะลึงตึงโป๊ะ
ไหม
เออใช่อ่ะ
อีกกี่ปีเราจะได้เป็นพี่10 ปี
โอ้ย
อีก2ปีมึง
ใกล้แล้วอีก 2 ปี
เอออีก 2 ปีเราจะครบ10 ปีแล้วเราก็จะได้กลับไปรับน้อง 10 ปี
แรงมาก ปี 67ซึ่งตอนนั้นโควิดจะหายยังก่อน
อืม
จริง
ลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้คิดถึงเพื่อนคิดถึงแบบ
ใช่
รุ่นน้องคิดถึงคณะมากอยากกลับไปมาก
อืม
อืมจากรับน้อง ต่างคณะแล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ ทุกคณะต้องทำ
อืม
ร่วมกันนั่นก็คือรับน้องขึ้นดอย
อ่า
เออ
เออนี่เป็นสิ่งที่เป็น signature ของมชแล้วก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะอยากเข้า mass comm ด้วยเพราะว่าเราได้ไปดูคลิปรับน้องขึ้นดอยต่างๆใช่เพราะ
เอ อ และอยากเข้ามชด้วยหลายๆ
จริง
ว่ามันใช่
คนอยากเข้ามชเพราะรับน้องขึ้นดอย
ใช่เพราะว่ามันเป็นประเพณีที่แม่งแบบ
กู เออ
ขนลุก
ขนลุกจริงๆแล้วก็เป็น signature ที่มออื่นก็ ไม่สามารถทำได้อ่ะกูกล้าพูดเลย
อืม
จริง
เรื่องนี้คือแบบแม่งมชคือแบบที่สุดจริงๆซึ่งก่อนที่จะมีไอประเพณีเกิดขึ้นอ่ะเราอ่ะจินตนาการไม่ออกเลยนะว่ารับน้องขึ้นดอยแม่งเป็นไงวะคือก็
เออ
อืม
แค่วิ่งขึ้นปะวะหรืออะไรวะแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคนมันคือการที่แบบ ทุกคนจะต้องบูมทุกคนจะต้องขึ้นไปยอดดอยเพื่อที่จะไปบูมเพื่อเป็นการเหมือนแบบ
เดิน เออ
grand opening ว่าฉันคือปีหนึ่งแมสคอม
ของคณะนี้
ใช่
ใช่เป้าหมายมันคือแค่นี้แต่ว่าระยะทางก่อนที่มันจะไปถึงอ่ะ
มันต้องซ้อมไง
อืม
ทุกคนมันต้องซ้อมบูมหนักมาก
เพื่อที่จะให้มันพร้อมกันแล้วก็ออกมาสวย
แล้วคณะเราอ่ะ
อืม
แล้วคณะเราเป็นคณะที่เคร่งเรื่องบูม
ใช่
แบบต้องตีปีกให้เท่ากันต้องอะไรเงี้ย
ใช่
กูตลกเรื่องนำบูมสุดเลย
คือ มันไม่ใช่การบูมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การบูมแต่มันคือการบูมท่า
เออ
ของฉัน
พิเศษ
บูมปีกอ่ะ
ใช่มันคือเรียกว่าการ
อย่างนี้ค่ะ
เออ
บูมปีกซึ่งเราต้องไปบูมปีกตรงโค้งเขาเรียกว่าอะไร
ขุนกัน
โค้งสปิริต
เออ
โค้งขุนกันนั่นแหละ
ไม่โค้งจริงๆมันคือโค้งขุนกันชื่อมันอะแต่ว่า
อืม
เออ
สำหรับมอเราอะเรียกตรงนั้นว่าโค้ง
เรียกว่าโค้งสปิริต
โค้งสปิริตใช่
สปิริต
มันจะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นไปบนพระธาตุ
ทุกคน ใช
มึงเชื่อว่ากูนึกถึงโค้งแล้วกูคอแห้งเลยอะเพราะว่ามันเหนื่อยมากมันคือโค้งสั้นๆแต่
่ กว่าที่เราจะไปถึงโค้งอ่ะทุกคนกี่โลไม่รู้แล้วคือเดินขึ้นดอยสภาพ
10 กว่าโลอะ
อืม
เออคือเหนื่อยมาก
ที่แรกเรากลัวนะกลัวว่าเราจะไปไม่ถึงยอดดอย
นึกออก
แบบแอบกลัวเหมือนกันเพราะเราตอน
เออเออเออ
เรียนอยู่ก็ไม่ได้จะออกกำลังกายหนักอะไรขนาด
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
นั้นน่ะแต่ว่าด้วยความที่วันนั้นเราต้องขึ้นกับเพื่อนแล้วก็ขึ้นกับ
อืม
กับไก่พี่
พี่ พี่ก็จะมีความ entertain
สุด
เราก็จะ entertain กันเอง
อืม
ใช่
เต้นบ้างหยุดบ้างพักบ้างแ
อืม
อุ้ยแล้วกูเป็นไข้
ต่ว่ามันก็ขึ้นไปเออ
39กูจำได้แต่กูก็เดิน
เออ
สู้ข้าวก็ไม่กิน
มันก็ต้องแบบ
อะไรก็ไม่กิน
บิ้วกันอะไรอย่าง
ใช่มันต้อง
เออ
เงี้ยจนขึ้นไปกันจนสำเร็จ
อืม
แจก M100
อืม
ยาดมไม่รู้จะดมไปกี่อันแล้วไม่รู้เนาะ
ทั้งซอยอ่ะ จริง
มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้ววันนั้นอาจจะเป็นวันที่ ทุกคณะก็คือจะมาแล้วรุ่นพี่ของแต่ละคณะก็จะมา10
ใช
ปี 20 ปี30 ปีเสื้อช็อปเก่าๆแล้ว
่ เราจะได้เจอ
อืม
ก็จะได้เจอรุ่นเดอะคือแบบ
อืม
จริง
คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเด็กมชทุกคนอะที่แบบพอถึงวันนี้ปุ๊บ
อืมอืม
ทุกคนจะมารวมตัว
ทุกคนจะมาเว้ยมันเหมือนเป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง
รับน้องขึ้นดอยปุ๊บเราจะต้องกลับมา
เออ ใช่
มช
ใช่
ใช่
กลับมาหากันมชอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ใช่แค่คณะเรานะแต่นี่ชอบมากเวลาชอบการกลับมาของรุ่นพี่คณะวิศวะมาก
วิศวะ
ชอบมาก
ยิ่งใหญ่มาก
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาแค่มาเฉยๆนะทุกคนเขาไม่ต้องทำอะไรให้มันเรียกร้องความสนใจหรือทุกคณะไม่มีใครทำเลยแต่แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
มันจะมีมวลความอบอุ่นมันจะมีมวลของคำว่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นคุณลุงที่แบบใส่เสื้อช็อปใส่เสื้อคณะแล้วมันแบบ
ใช่ ซีดๆเก่าๆมาอย่างเงี้ย
เออมันมีความแบบมันมีความขลังของมันแบบค่อนข้าง
เออ
อืม
สูงอะไรอย่างเงี้ย
บางคนนั่งวีลแชร์มาพอถึงโค้งสปิริตก็คือเพื่อนก็ช่วยกันเข็นคือ
เออ จริง
โอ้ยพูดแล้วว่าขนลุกคือมันเป็นวัฒนธรรมที่ดีมาก
แล้วตรงโค้งสปิริตตรงนั้นก็คือเวลาเราบูมอ่ะก็จะมีเสียงจากรอบข้างแบบ
อืม ใช
ใช
ให้กำลัง่ใจว่าสู้น
่
เอ
ะ
อ
ทำให้เต็มที่นะอะไรอย่างเงี้ยจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าเนาะ
อืม
ซึ่งคนอยู่ตรงนั้นคือจะร้องไห้ทุกคนมัน
มันไม่ใช่
เออ
พูดไม่ถูกอ่ะ
แค่นี้ด้วยนะมันจะมีด้านบนที่
ใช่ที่ยืน
ใช่
มองลงมาทุกคนจะ
รอเราอยู่เออ
อืม
ส่งเสียงเชียร์แล้วแบบเราจะบูมด้วยความขนลุกอะ
ใช่ใช่
แล้วปีเราบูมแล้วฝนตกนะ
เออฝนตกใช่ไหม
จังหวะที่เราพูดร้องซาจำได้เลย
เหมือนในหนังอ่ะทุกคน
มันจะมีความฝน
อืม
เป็นวัฒนธรรมที่ให้พูดกี่ทีกี่ทีก็จะขนลุกแล้วก็ยังแบบตาตึงใจมาถึงทุกวันนี้ถ้าเกิดมช
อืม
กลับมาจัดก็น่าจะกลับไปแน่นอนคืออยากกลับไปเห็นน้องๆอยากกลับไป
ใช่
อืม
เห็นแบบ รุ่นพี่อยากกลับไปเห็นทุกคนที่เคยเรียนจบไปแล้วแล้วกลับมาร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบระลึกถึงสิ่งที่แบบ
อืม
เราเคยเรียนกันมาอะไรเงี้ยกูจะต้องไปเรียนทีวีในขณะที่คนอื่นแข่งแย่งกันเพื่อเอาเกรดฟาดกัน
ใช่เออมันแย่ง
ใช่เพราะ
ก็เออ
กันเยอะมาก
ทีวีเป็น
นึกออกไหม
major ที่คนอยากเรียนเยอะแล้วก็ต้องแข่ง
ใช่
เออ
กันเยอะ
ต้องสัมภาษณ์
คือมันต้องมีการออดิชั่น
แล้วก็ต้องใช้เกรด
ที่
ปกติกูเห็นมึงชอบแต่รุ่นน้อง
อ้า
อ้า
วตืด
วมันเป็นยังไงฮัลโหล
แรงมากแรงมาก
ทุกคนปักแจนทุกคนแจนแบบถ้าสมมติว่าคะแนนเต็มร้อยทุกคนแจนร้อย
เออ ใช
99
่